เกมที่ผมรอคอยมาจนได้ครับ Ninja Gaiden โฟร์ อุตส่าห์รอมาตั้งนานวันนี้มันมาให้ผมลั่นใน พี ซี Game Pass แล้ว แต่ <laughs> คุณจะเล่นยังไง มือซ้ายผมเป็นอย่างนี้ ผมยังไงก็ต้องเล่น ผมรอมานานมาก ฮัลโหล รับสมัครมือซ้าย สามหมื่น บาท
ชื่ออะไร
เจ อาร์ ครับ
ชื่อสแจ๊บครับ
ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เดจาวูเนาะ เหมือนเราเคยอยู่เหตุการณ์นี้กันมาครั้งหนึ่ง
จริงๆผมก็คุ้นๆกับเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ไม่คิดโกนหนวดมาหน่อยหรอครับ
เสือก ชื่อหยองหมิงครับ สุประชัยเคารพครับ เกิดวันที่สิบสองครับ เดือนกันยายนครับ
ไม่เป็นไรพอพอพอ
ครับ
อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะเป็นมือซ้ายให้กับผมได้
ผมถนัดมือซ้าย พี่ถนัดมือขวา เอามารวมกัน เราคืออันดับหนึ่ง
เฮ้ย ถูกใจว่ะ
จริงๆผมว่าผมเป็นคนที่มีศักยภาพนะครับ หลายๆคลิปหลายๆครั้งผมก็แสดงให้คนดูได้เห็นแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นถึงศักยภาพของผมตรงนั้น ที่พอที่จะเป็นมือซ้ายให้กายหงิดได้ครับ
จริงเหรอครับ ถ้าจริงบอกผมหน่อยครับ
อืมจริงๆที่ผมพูดไปอาจจะไม่เชื่อกัน ไม่งั้นก็ให้คนที่เขาเห็นศักยภาพของผมสามารถคอมเมนต์กันได้ว่าแจ๊บมีศักยภาพแค่ไหน
ผมหวังว่าจะเห็นคอมเมนต์นั้นในช่องผมนะครับ
เรื่องง่ายมากเลยครับ ผมอยู่กับคุณมาสิบปี สามารถสื่อจิตกันได้ โดยไม่ต้องที่คุณต้องพูด แค่คุณคิด ผมขยับ แค่สื่อสารกันทางจิตก็พอครับ เพื่อนสิบปีอ่ะ มันไว้ใจกันได้
ความแข่งขันวันนี้ไม่ธรรมดาทุกคนเลยนะครับ คุณสามารถรับแรงกดดันได้มากน้อยแค่ไหนในการทำงานกับผม
สบายมากครับสำหรับโปรเจกต์นี้ ผมว่าจากประสบการณ์นักแข่งของผม อันนี้คือแบบขนมหวาน
เอาตรงเลยนะ ฝีมือการเล่นเกมของผมอะโนหนึ่งวงการ คุณก็รู้
ครับ
คุณจะรับแรงกดดันได้หรอ
อืมผมว่าผมรับแรงกดดันได้ครับ ผมเคยเล่นเกมโดยที่มีเงินรางวัลสามล้านอยู่ตรงหน้า ผมว่ามันเป็นแรงกดดันที่เยอะที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากดดันผมได้มากขนาดนั้น
ผมมั่นใจในศักยภาพของผมมาก ผมอาจจะเป็นโปรเพลเยอร์คนหนึ่งก็ได้ เพราะผมได้เครื่องโทรศัพท์ที่ดีกว่านี้
ในตอนที่คุณแข่งเกม
ใช่ครับ ขอโทษนะครับ แขนข้างเนี้ย มันจะไปอยู่ในตัวคุณ
โอ้ทำไมผมต้องจ้างคุณ แต่ว่าคำตอบของคุณมันมีอยู่ในคำถามแรกแล้ว ผมตกลงที่จะทดลองงานกับคุณครับ เชิญที่ห้องงานได้เลยครับผม อันนี้ผมเห็นด้วยครับ ผมตกลงที่จะให้คุณลองทดลองงานครับผม
ขอบคุณครับ
หวังว่าคุณจะได้เงินก้อนนี้ครับ
ครับผม
เชิญครับ ผมว่าคุณมีของ เชิญครับ มีผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนรอคุณอยู่ คุณต้องชิงกับเขาครับ ใครที่มั่นใจว่ามึงเก่งพอมึงนั่งเลย
โอ้ยกี่กี่บาทอ่ะ
สามหมื่น
โอ้ย
พี่แจ๊บไปก่อนเลย
ไอโฟนเจ็ดฮะ
ไปก่อนเลยตัดคู่แข่งไปก่อนเลยเอาให้พี่ก่อนผมให้พี่ก่อนผมให้พี่ก่อน
มึงเก่งจริงเปล่า
ได้อยู่แล้ว
คนแรกๆมันจะง่าย
โอ้
เอ้ยพวกนี้โดนเชือดดิ
ก็ไม่น่าจะได้ถึงมือสองคนนู้น
มือผมตอนนี้แทบกดคีย์บอร์ดไม่ได้เลยมันกดแล้วมันพลิกมือไม่ได้ครับมันติดเฟือก
เอาดูแขนซ้ายดิอ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เอายังอ่ะ
ไปเลยขอแค่กูรู้สึกว่ามึงเป็นส่วนหนึ่งกับกูได้อะ
นี่
เฮ้ยเกมลายภาพโคตรสวยเลย
กดคลิก
Ninja Gaiden โฟร์
เฮ้ยอยากเล่นบ้างอ่ะ
เออมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วครับ
ซื้อกี่บาทอ่ะ
โหเกมนี้แพงแต่เราเล่นผ่าน
เอ้า
Xbox Game Pass
อ่าใช่เหรอ
มันสามารถเข้าถึงคลังเกม พี ซี คุณภาพสูงหลายร้อยเกมเลย
อย่างเด็ดอย่างเด็ดและตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอโอ
เอ้ยมึงเดินชนกำแพงอะไรเนี่ยแจ๊
้
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้กูเปลี่ยนได้เลยไหม
ฮะ ไม่หาทางไปอยู่
อันนี้โดเนทเปลี่ยนคนเล่นตรงไหนอ่ะ
ได้สามหมื่นเนี่ยเจ๊จะเอาไปซื้อ พี ซี Game Pass
โถน่าจะบืนเอาให้ผ่านเอาให้ผ่านไอ้นี่ก่อนเอาเอา
ใจเย็นหันเมาส์ไปทางนู้นสิ
เอาไต่กำแพงเอาไต่กำแพงรอดก่อนไหม เออเอาแล้วแหละ
แป๊บหนึ่ง
อันนี้คือเกตนิน เกตนินยังทำได้เลยกูบอกให้
มันเพิ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
ใจเย็นดีครับน้องๆ
เย้
เจ๊
โอ้ย
และนี่คือมือซ้ายที่ผมตามหามานาน มันมีเกมหลากหลายแนวเลยไม่ว่าจะเป็นเกมยิง
เดี๋ยว
อาร์ พี จี แอคชั่นผจญภัย กีฬา และวางแผนกลยุทธ์ก็มีหมดเลยนะครับใน Xbox Game Pass นะครับทุกคน
มีหลายเกมอ่ะ
มีหลายเกม
อุ้ย
เฮ้ยอะไรทำอะไรแจ๊บ
ไอ้ยังมันเสียเวลานะเว้ย
มันไม่ใช่ฝั่งนู้นมันข้างหลังนี่นี่ต้องไปฝั่งนี้
ไม่อย่างนี้เราต้องไม่ผ่านโปรป้าพี่เพชรอย่างเงี้ย
เออจริง
ไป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 
อะไรอ่ะ รับเข้ามาก็มากินแรงเพื่อน
เออโอ้
เฮ้ยทำอะไรอ่
โอ้
ยตก
ะ
ย
โอเคอันนี้ยังไม่เจอมอนกูตายแล้ว
ไอ้นี่พวก
วอลันนะวอลันนะ
กูตกเหวตาย
ไอ้นี่ใช้ ChatGPT ทำเรซูเม่นะเว้ย
เออ
ใจเย็นดิเมื่อกี้กายหงิดยังไม่หันเมาส์เลย
เอาโทษกายกินอีกแล้ว
อ้
นี่ไง
อีกแล้ว
าวอ้า
เอาไงเอา
กูกูหัน
ว
แล้ว
ครับเราเจอโอกาส
ตัดมันดิ
สเตลดิสเตล
พี่ก็เดินเข้าไปดิ โอ้ย
เอ้ย จงคึมเกินน้อง
นี่ไง ไอ้จีอาร์เนี่ยมึงจะเป็นแบบไอ้กาตัวเนี้ยมึงจำไว้แล้วมึงอย่ามาซ่ากับกู
พี่สื่อสารก็ดีคุยกับคนอื่นทำไมอะสื่อสารมือซ้ายมือขวา
อัปเดตเกมใหม่ตลอดเวลานะครับสนุกเกมใหม่ได้ไม่อั้นมัน unlimit เอาเดินเดิน
นี่ไง
อ่าพี่เล่นไม่พูดไปได้อยู่แล้วน้องเอ้ย
เฮ้ยอันนี้รอบค่ารอบค่าบ้าง
stealth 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 stealth
เร็วดิ
จังหวะนี้แหละ
โจ๊ะ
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 โจ๊ะข้าวเหนียว
โจ๊
นี่ไ
แด
ะ
ง
ข้าวเหนียวแดง
งอุ้ยสไนด์สไนด์สไนด์
ไหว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 อ่ะกูได้เล่นแล้ว combo กายแจ๊บครับผม
อุ้ย
นี่ไง
แขนลุยแขนแขน
นี่อ่ะหัวโอ้
แขนหลุดเหมือนไก่หงิดเลยดูดิไอ้แขนพี่ไก่
นี่นี่นี่ดูดู
โอ้โหแขนเต็ม
ดูนี่ดิ
อันนี้อันนี้กูกดล้วนๆน้อง
เลย
ลบหลังหิน
ไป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 เข้าไปดิ
นี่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 
เออเออเออ
มันจะผิวจัดโอ้ยโอ้ยมัน
โจ๊ะ
ตามไปดิ
จะผิวมันจะผิว
ตามอยู่ครับตามอยู่
โอ้ยตัดแขนแขนหลุด
สวยแจ๊บสวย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  นี่ไงเจอกู
อย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยปวดสะโพกแล้วโป๊ะ
เนี่ยนี่แหละเออได้อยู่เด้อ
เฮ้ยอยากเล่นบ้างอ่ะ
ครับและเกม พี ซี ใหม่ได้ตั้งแต่ Day หนึ่ง รวมถึงเกม Blockbuster ยอดนิยมเกมคุณภาพที่นักวิจารณ์ยกย่องจาก Xbox Game Studio เกมใหม่ที่เล่นได้แล้ววันนี้นะครับก็
อันนี้ไม่แอบเล่นมาเปล่าวะ
Ninja Gaiden โฟร์ Power Wash Simulator ทู
ก็พี่เป็นแขนซ้าย
Hollow Knight Silksong ที่กายหงิดจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hogwarts Legacy ก็มี Grounded ทู ก็น่าสนใจ Grounded อยากเล่นว่ะ และเร็วๆนี้บน Xbox Game Pass ตั้งแต่วันแรก Call of Duty Black Ops เซเว่น The Outer Worlds ทู
บาง วันนะ
Football Manager ยี่สิบหก
โอ้
โอ้ย
ย โคตรเท่อะ
ใช่แล้วเขาคือเจ้าหญิงที่เราตามหางั้นมึงตายซะตรงนี้เอ้า
โคตร อ้าว เฮ้ยอย่าไปฆ่าเขาเลย
อย่าดิ
อย่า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 เสียดายของเสียดายของ
อย่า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 จริงๆไม่ต้องฆ่าก็ได้มันทำอย่างนี้
เออ
ฮะ
มันคุยกันได้
อ่าก็
สัว
โอ้ย
จริง หน้ากากนั้นนายคือนินจาจากสำนักราเวนถูกไหมเฮ้ย
คือลือคือลือ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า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 
เฮ้ย
ใจเย็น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 ราคาเดียวสุดคุ้มรับประสิทธิภาพเฉพาะสมาชิกอีกเพียบสมัครวันนี้จ่ายเพียงสามสิบห้าบาทเล่นได้นานสิบสี่วันสำหรับผู้สมัครใหม่เท่านั้นและหนึ่งร้อยเก้าบาทต่อเดือนหลังจากนั้นเฮ้ยเฮ้ยสั่นสั่นแผ่นดินไหว
อย่า โอ้ย
วิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
โคตรเท่
ยากุโมะเราเจอกับการ์ดนั่นคือการ์ดแห่ง General of the White Dragon ทากาชิ
ไอ้โคตรเท่
นี่เหรอวะตัวที่จะโดนพวกกูตัดไม่โดน
เราไหวเราไหวได้ไหว
ข้ามศพ ข้ามศพข้าม
กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใครมาจากไหน
เฮ้
แต่มึงกำลังขวางทางกู
ย เย
อุ้ย
มึงอยากชนะมึงต้องตัดแขนซ้ายกูทิ้งอ่ะ
้ ที่เป็นคนอยู่ข้างใน
มันบอกให้ปล่อยเจ้าหญิงไว้ตรงนี้ถ้าไม่อยากตาย
เฮ้ย
เออ
มึงจะเอาไปแดกอะดิ
แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่าที่ฉันต้องดูแลฮ
อุ้ยึ
บอะไร
อุ้ย
เจ้าหญิงเหลี่ยม
อะไร
โอ้ระเบิดแสงว่ะแฟลชบ
อุ้ยแบตบอม
เจ้าหญิงโคตรเหลี่ยมอ่ะ
อม
ไอ้มองไม่เห็นตาบอดอ้าว
อ้าเจ็บตาละส
อ้าว
หายไปิแล้ว
หายไปไหนอ่ะเฮ้ยนอนนี่ นอนนี่
แต่ตอนนี้ผมพอรู้แล้วว่าฝีมือแจ๊บประมาณไหน
ก็น่าจะระดับสูงอยู่
เทสคนต่อไปได้เลยใครที่จะมาพิทักษ์เจ้าหญิงคนนี้ต่อ
ตัว tutorial ไปแล้ว
มึงเหรอ
โอ้โหรีบเลยนะคุณจะลุกอยู่แล้ว
มาครับมือซ้าย ผมสามารถบังคับได้ชิวๆเพราะมันคือปุ่มที่ผมกดทุกวัน
ใช่เหรอ
อืม
ขี้โม้ครับ
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
เย้
โคตรเท่
มาแล้ว
ว้
นี
แค่เสียสาม่สิบห้าบาทแม่งเล่นเล่นขนาดนี้เลยเหรอวะ
าว ยังภาพเกมภาพสวยมาก
เออแต่สิบสี่วันนะเดินออกไปแล้วก็เก้า
อ๋อโอ้โหสบายชิว
ขออนุญาต skip นะขออนุญาต skip นะ
ร้อยเก้าเก้าถูกจัด
อุ้ย chapter หนึ่งมาแล้วครับผม
เอ้ยยังไม่รู้ปุ่มอ่ะแป๊บโอเคกดอะไรบ้างอ่ะ
เอออ่ะอันนี้ค่อยอ่ะพูดตรงๆว่าค่อยสบายหน่อยแจ๊บแม่งเดินแบบเดินเหมือนคนเมาอ่ะ
โอเคโอเค โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยเล่นนะอันนี้
เออ
sense เกม sense เกมจีปิดตาเล่นเลยไหม
อ่ะได้อ่ะคมคมคม
อ๋อไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ผ่านงาน
เดี๋ยวกูจะคอย
เก็บเก็บเก็บ
นี่นี่
ดู
เก็บเออเอออ่ะอันนี้
นี่ อ่านี
อ่ะแจ๊บกูว่ามึงกลับบ้านได้เลย
่
อ่า
กูว่าเจ๊เจ๊มี
เฮ้ย
นี่แหละ
ทรงว่ะ
นี่แหละ
ไม่จริงอ่ะให้คนคอมเมนต์เลยอันไหนดูลื่นตากว่า
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิเขาหันทางไหนนี่
อดไปหนึ่งอดไปหนึ่ง
นี่นี่นี่ลื่นไหล นู่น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 
นู่นนู่น
นู่นนู่นอ่ะนู่นนู่นอ่ะไปทางไหนอ่ะอ่ะไปทางไหน
นู่น มันทางนี้แหละครับมันทางนี้ถูกแล้วครับนี่นี่นี่ไปทางนี้นี่ อันนี้มาเก็บของครับมันมาเก็บของ
อ๋อมาเก็บของเดี๋ยวกูจะคอยดู
มันถูกแล้วครับทางนี้แหละ
มองหน้าข้องใจหรือเปล่า
กายวนก่อน
กูงงมึงกลับมาทำไม
เมื่อกี้ไปเก็บหีบผมว่ามันไปอีกทางหนึ่งขวามือนี้มีไหม
หลงหลง หลงทางหลง
อ่าเห็นไหม
หลงทางอ่า
อ้าว
มันอยู่ตรงหินไม่ใช่เหรอวะ
เอาไปไปไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่โอเคโอเคโอเคไปใหม่ไปใหม่
แล้วมึงก็ต้องปีนไป โอเคเพชรมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอันนี้เอ้ย
ลุกเลย
หลงทางหลงทาง
อ๋อมันมันไต่นู่นไต่นี่ได้นี่หว่า
คอมเมนต์เลย
ใช่
นะอันนี้ไปได้ไหมอ่าเห็นไหมคมอันนี้เราคม
นี่ไง มึงอะทู่
ไม่ใช่ครับนี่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 ไม่ต้องไม่ต้องมาทีโดลง
เออเออเอ
tutorial ครับไปเลยไปยาวเลยเป็นหนึ่งเดียวอ่ะไกลแจ๋วอ่ะ
อ สวยสวยเออ เออเออโอเคเพชรมาเลย
ยังครับยังครับ
กูเล่นได้แค่สองนิ้ว
เอา
กูว่า
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รู้แล้วรู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
คือผมกดได้แค่นิ้วกลางกับนิ้วนางอ่ะเพราะว่าสรีระมันมัน
ตอนตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว
มันควรรู้เว้ยมึง
พลิกไม่ได้
รู้แล้วนี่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 แค่นี้นี่นี่
แค่ไหนแจ๊บเล่นนะเว้ย
อ่าโอเคโอเค
นี่ นี่ลื่นไหลลื่นไหล
กูก็ไม่ได้กดดันหรอกนะแต่ถ้าเกิดกูใส่เฝือกกูทำได้ดีพวกมึงพวกมึงจะมาอยู่ตรงนี้ทำไมวะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีนี่ผมกดยาแล้วพี่เลื่อนเมาส์ นี่
ไม่ไม่เคยกด
ได้แล้วมันไม่เต็มครับพี่มันมีไอคนก่อนหน้านี้มันเอาเลือดไปเสียครับ
ไปเจอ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 
โอ้ยโอ้ ย
สวยสวยกายหงิดสวย
โดดเป็นอึ่ง เลย
lock on ไป
ละออนครับ สวยสวย
สวยกายหงิดชัวไปกายหงิด
เออสวยปะล่ะ
หลบดิ
ชัวไป
สวยหลบดิ
สวยชัวไป
หลบดิ
หลบหลบ
โอ้โดนฟันไปแล้วจะตายห่าแล้วล่ะ
ชัวไปสวยกายหงิดสวย
มึงดูเรื่องมึงจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ใช่
หัวรุ่นหนึ่งหัวรุ่นหนึ่ง
tutorial แล้วอันนั้นมันมันมันไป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 
เอ้าตาย
อะไรอ่ะวิชาทำไมอ่ะ
มึงออกมาช้า
เล่นแล้วแม่งหงุดหงิด
ถ้าระยะมึงแบบไกลกว่านี้แล้วกูชาร์จเก็บห้มดแจ๊บมาลองใหม่ทีนึง
โอ
เดี๋ยวรู้เลยว่ามันเป็นที่คนบังคับมือซ้ายเมื่อกี้ไม่ได้ยากเลยเว้ยเมื่อกี้จริงๆเจ็บนั่งมองเงี้ยยังแบบ
ใช่ป่ะกูชาร์จกูชาร์จ
ระวัง
สวยพี่ยับสวยสวยสวยพี่ยับสวย
ตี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 ออกมาหน่อยแจ๊บออกมาหน่อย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 
สวยพี่ยับสวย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 
ออกออกไกลๆเลยกูชาร์จออกไกลๆออกไกลๆออกดิ
เอ้ ยเอ้ ยเอ้ ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกมาไกลมาไกลเออออกไกลๆกูบอกออกไกลๆ
ดีดีดีพี่ยับหนีดิ อันนี้มันนักเลง
เฮ้ย
tutorial นี่หว่าเอ้ยที่เอาแบบถ่าย
ยาวเมง
สองตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆนะเว้ยกูบอกแล้ว
แล้วไหนบอกว่าเก่งนะเก่งหนาวะ
โอ้
ไม่ต้องพูดสื่อกันด้วยจิต
ไม่
เริ่มจาก stealth ก่อนไหม
เออ
แต่ stealth เป็นหรือเปล่านะอ่า
ออก
ลบ
โดน
ออกมาใกล้มาใกล้ลงวันลงวันลงวันออกมาไกลกูจะชาร์จระยะไกล
ชาร์จ
ชาร์จหันไปทางนู้น
เออเออเอ้
ปึ๊บโอเค ได้ชาร์จตีสักทีไอ้เหี้ย
ยเอ้ ย
ตายสองตายสอง
เฮียอะไรอ่ะ
ลบ
นี่คือสิ่งที่กูจะทำแต่พวกมึงสองคนไม่เข้าใจไง
พี่ไม่คุยกันนะ
รอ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 
รออยู่รออยู่
ชาร์จมาตีแค่นั้นแหละ
แค่รอเว้ย
บอกออกมาไกลๆก็เข้าไปนัว
เออ
เขาดูเราสองคนมาแล้วไงเขาเลยรู้
เออ
อยู่
ว่ามันต้องเล่นยัง
ใช่
อยู่
ไง
ใช่
ไอ้
ถูก
มึงดู
เฮ้ยบอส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 
สบายสบาย
มีทนายนะ
เอาเอา snipe ก่อนเข้าไปล้วง snipe เข้าไปล้วง snipe
หลงอยู่หลงอยู่ตี
ปับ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 โอเคออก
โอ้ย
ออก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 ลบลบ
สวยดัดดัดสวยดัดสวย
โอ้ย
จังหวะนี้แหละ
ตี
ตัวพี่เพชรตัว
ชาร์จปับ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 ตัวตัว
ตัว
โดน
ตัวตัว
พี่
สองโดน
ตัวตัว
เพชรเอา
สองโดน
ตัว
เอา
สอง
ตัว
พี่เพชรพี่เพชร
ฮึบฮึบลบ
กด control กด control กด control
หุบปาก
กด control เร็วเข้าล่างฟอร์มเข้าล่างฟอร์มโอ้
เข้าไปล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปล้วง
โอ้โห
เย้พี่เป็นพี่จัดพี่เป็นพี่จัด
โอ้
โอ้ย
ว้าพี่เป็นไหวไหว
โอ้ยหลบดิหลบดิ
เล่นเลเว่นบัตรเลเว่นบัตรอุ้ยอุ้ย
ลบลบดูลบดู
เอาสไนก่อนโอ้ยเจ็บมือส
คนนี้ เลเว่นบัตรเลเว่นบัตรเล
ไป
ไน
เว่น
ไป
บัตรเลเว่นอุ้ย
สไน
ลบดิ
หลบหลบ
เข้าไป
ไปไป
หลบ
ดูสไนเออ
ตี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 
สวยสวย สวย
ชาร์จรอกินยา
จะไปป่าชูดฉาย
เติมดาเมจ
กิ้งออกมาก่อนกิ้งออกมาก่อนกูชาร์จรอ
สวยสวย สวยพี่เพชรบัตรเลเว่นบัตรเลเว่น
หลบปืน
การการการให้ลบลบตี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 
เอ้ ยเอ้
ล้วง
ยคน
ตีตี
ล้วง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 
พีว่านี่
ตีตีตี
คนพีว่า
เย้พี่จ้ะ
ลบลบลบโอ้ยมาจากไหนอ่ะ
เอ้ ย
ไม่มันใช้เลือดไปแล้วเว้ย
จบกองตี
กูรอแขนหายดีกว่าว่ะเพราะมึงไม่มีศักยภาพพอได้เลย
มันไหวเมื่อกี้รออีกทีรออีก
อะไร
อะไรอ่ะ
ทีรออีกที
โอ้พี่ทดลองงานมา
ไหว
รออีกทีรออีกที
ทดลองกันแค่นี้หรอไอ้ยังไม่ได้โอกาส
เมื่อกี้มัน ไอ้พวกนี้มันกวน
ก็แค่ต้องสื่อสาร
เลย
ประสาทกู
กันเยอะกว่านี้ว่าต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่กูมองเห็นถึงคุณค่าพวกมึงเว้ย
โอ้โห อ้าวคนละหมื่น
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะเออ
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
มือซ้ายไม่ไหว ต่อจากนี้พวกมึงได้รับสิทธิ์ในการเป็นหนังไข่ซ้ายกู หนึ่งพัน บาทคือค่าแรงในการเป็นเบสกูในกาวเดทู
แล้วแขนซ้ายอ่ะ
กูรอหายดีกว่าหงุดหงิดมากไอ้เหยามีทรงแต่ยังทรงไม่พอ
โอ้พอเมื่อกี้มันมีเลือดอ่ะ
ไอ้แจ๊บยังไม่ได้ใช้เลือดเลยสักนิดนึง
ผมยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลย
ไม่เลือดเต็มมันใช้เลือดมันจะรั่ว
ค่าแรงได้แล้วกลับบ้านโลกาเดทูผ่าน Xbox Game Pass เอาพันบาทไปลงทุน
อ๋อนี่ไงค่าสมัคร Xbox
ในปีหนึ่ง
ไม่เล่นที่บ้านเองก็ได้ไม่มีไอ้เป๋มาแย่งด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
ไปแล้วกลับเลยเจอกันเจอกันไอ้เหยาก็ทำกูยิ้มได้แต่ว่ายังดีไม่พอว่ะ
วันนี้ไม่พอไอ้ปัญญามันมีหรือเปล่าไอ้ด้วน
เนจี้ปมคนเจ็บนะ
เล่นดิ เล่นให้ดูดิ
เออเก่งนะเก่งหนา
มาแล้วครับกราวเด็ดมึงรู้ตัวใช่ไหมไอ้เหยากูตัวนั้น
อะไรอ่ะ
เหยียบมา
โอ้โหก็อยากเป็นแม็กอ่ะอยากเป็นแม็กอ่ะ
สิทธิ์ในการเลือกตัว
อะไร
กาวิน
ของไข่
อ่ะ
เป็นวีโร่เรียบร้อย
ซ้ายไม่มีสิทธิ์
โคตรแฟชั่นอ่ะตัวกูอ่ะ
เอ้ยมาแล้วเอ้ยอะไรอะกระต่ายมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แอนิเมชันให้เราดู
นั้น เตา
โอเค
สุดยอดโคตรมัน
โอ้ยแขนรุ่นเหมือนไกหงิดเลยไอตัวนี้แขนรุ่นเหมือนไกหงิดเลย
กูแค่ใส่เฟือกไอ้และตอนนี้พวกเราก็ถูกย่อส่วนมานะครับผมโอ้ย
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ story อ่ะดิ
โอ้โห
พวกเราเป็นยังไงสบายดีกันไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคพวกเราเอาไปจนภัยโลกกว้างกันเถอะเย้ว้าวและนี่ก็คือโลกกว้างของเราที่เราถูกย่อส่วนแมลงสาบขอใบก้อนด่วนใบก้อนเจ้าเพื่อนมึง
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ โอ้น่ากลัวไอ้แมงสาบน่ากลัวมากแมงสาบน่ากลัวมาก
เอ้ยกายกายดูนี่สวยกูดิสวยกูดิห้ามสวยกูดิสวยกูดิฮัลโหลฮัลโหลทุกวันทุกวัน
สูก็เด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 
นี่สวยกูดิ สวยกูดิไอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
ตามไปแจ๊บไปดีกว่าอยู่กับพวกโง่
อะไรกันเป็นเด็ก
กูตามคนไอคิวต่ำเลยนะกูจะรั่ว
แล้วก็ไม่นำกันเองเนาะ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเอ้า
เอ้ยมันลงมาได้พี่มันลงมาได้มันคืออะไรไม่รู้เนี่ย
กูไปต่อ ว้าว
มันเข้าสองคนได้ไหม
กายข้างล่างมันมีห้องอะไรก็
สวัสดีจ้าเอ๋
อุ้ยใจเอ๋ตัวเอง
ไม่รู้มันมีห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้าเราออกไปเราจะเจอกับแมลงสาบยักษ์นะเว้ยมึงโอเคเหรอวะ
อะไรแล้วที่หนึ่ง เอ้ยมันให้ผมยืนยันตัวตนน่ะมันให้ผมตรวจโควิดอุ้ยอุ้ยเอาเอามาติดมาติดพี่กายมาติดพี่กายช่วยด้วยพี่ พี่กายพี่ช่วยด้วย
จ้าเดี๋ยวแขนไม่เหมือนกูน้องโอเครอดสวย
เราไกลกิน
พี่กาย
เอ้า
ว้าว
เฮ้ยได้อะไรมาทุกคนเลยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะได้หมดเลย
อะไรอะ
เอาไอ้เหี้ยมันล้อเลียนกายหงิดเกมมันล้อเลียนกายหงิดไอ้เหี้ย
ได้พร้อมกันเฉยเลย
ไอ้เกมมันล้อเลียนกายหงิด
ไอ้
ล้อเล่น
ใส่เปลือก
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
มันจับพวกกูใส่เฟือกไอ้ พี่เบนพี่ไปรอเขาเป๋ด้วนเนี่ยพี่ดูดิมันจับพวกเราใส่เฟือกกูมีแขนอย่างนี้กูอายตายเลยว่ะ
ไอ้ที่แม่งบูลลี่กูอ่ะทุกคนดูดิ
กูยอมไม่มีแขนดีกว่ากูใส่แบบเนี้ย
กางยีดออกมาแล้ว
ตัวพี่กายวิ่งเร็วกว่าปะวะหรือว่าพี่กายวิ่งเร็ววะทำไมไม่เขามาเขาวิ่งไปไวก่อนเลยวะ
กูออกมาแล้วโอ้ย มาสอนเราเล่นเก็บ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 ของเก็บของโอเค
อ้าวเงียบเลย
อันอะไรครับผม
ขยะ
ปิง
นี่ขยะเนี่ย
item ระดับ common ครับโอเค
เหี้ย ไปเก็บขยะ
ได้ level brain power เราอยู่ห้องอะไรเราไม่รู้ว้ายมาแล้วกูไม่ได้ขาอาวุธใครมีอาวุธตีมันดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอุ้ยเหี้ยเต็มเลยเต็มเลยโอ้มีมี
เจ้
สวย
กินกิน
า
เจอยาสวยเออมาแล้วครับผมไข่ซ้ายไข่หงิดคนแรกครับผม
ช่วงช่วงโอ้กูเก่งกูเก่งมากกูเก่งมาก
ใจว่าใจว่าเอ
สวยน้องเออ
กูเก่งมากกับของ
อ
หน้าที่กวาดแมลงก็ต้องเป็นแมลงอย่างมึงปะวะน้อง
ไม่มีทางสู้ไอ้เหี้ยต่อ นี่ขนาดตัวกูเล็กกูยังแทงตัวกูใหญ่กูบี้ไม่ยั้งไอ้พวกเนี้ยอ่า
เฮ้ยเราออกมาได้แล้ว พวกเรารวมกลุ่มกันไว้
เย้
อุ้ยอุ้ย
โลก
อุ้ย
เงียบ
แมลงมันโหด
มีของให้
เงียบเงียบเงียบ
ร้าย
เก็บเต็มเลยมีของให้เก็บเต็มเลยอุ้ยพี่กายพี่กายผมเจอด้วงพี่กายเจอด้วง
เงียบเงียบ
เฮ้ยกูเจอเห็ดกินกินไหมเห็ดใหญ่
พี่กายมูชิคิงพี่กายมูชิคิงมูชิคิง
เห็ดใหญ่
มูจิคิงนี่ไงมูจิคิงกูแยบกูแยบกูแยบ
มูชิคิงมูชิคิงเอ้าไอ้เหี้ยตายเลยมูชิคิงเรียบร้อย
ตามมาตามมาเงียบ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 มันได้ยินเสียงเรา
กูเก็บกูเก็บไว้แดก ไอ้จ่ามันยังพูดมากเลย
ระหว่างทางเก็บของด้วยนะ
อุ้ยโคตรสวยอ่ะพี่กายสวยจัด
ใช่ใช่แมปสวยมากคุ้มจัดตามมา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 ขึ้นหนังสือมาเราต้องดูวิสัยทัศน์ของภูมิภาค ว้ายพวกมึงราชาหนอนราชาหนอนมันเห็นแล้วปะวะ
เออนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้จ่ามันมีสองตัวเลย
มันไม่ใช่ราชาดอน
มันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
มันไม่ใช่ราชาดอน
ตามมาตามมาตามมาปึ๊บเข้ามาแล้วยังไงต่อเฮ้ยเรามีขวาน หยิบขวานคนละอันพวกเรา
เย้
นี่เราตัดไม้ได้พอเราได้ขวานมาแล้ว
งานทนายแจ๊บงานทนายแจ๊บ
จะตัดเองไหมอ่ะ
มึงว่าเราไหวกับเต่าทองปะเฮ้ยพวกเราระวัง
นี่ได้ทอนแล้วได้ทอนแล้วได้ทอนแล้ว
เต่าทอง เฮ้ย
ไกอยู่ได้ท็อปเหมือนกัน
เฮ้ย ไอ้แจ๊บแจ๊บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาพี่จะไปตีมันทำไม
เฮ้ยไอ้แจ๊บ
แจ๊บทำอะไรอ่ะ
ไหวเหรอ
พี่จะไปตีมันทำไม
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยแจ๊บช่วยแจ๊บ
นี่ไงเดียวเปล่า
มันเป็นมันเป็นมีดเอ้าพี่ไปตีมันทำไม
โอ้ยไอ้แจ๊บกลายเป็นอาหารเต่าทองไอ้แจ๊บกลายเป็นอาหารเต่าทอง
เฮ้ยมันขับราม
อะไรอ่ะ
เอ้ยกูไม่เอาแล้วไม่
เอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาหนีเข้ามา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 พี่หนี
เข้ามาในถ้ำเรามีทองแล้วนี่เข้ามาในถ้ำ
สวัสดีสวัสดี
หนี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 
นี่ไงโอ้ยโอ้ยเห็บเต็มเลย
กลับเข้าไปไป
ใครโทรมาแป๊บนึงนะ
นี่ไง โอ้โหไม่สนกูเลยแม่งสนโทรศัพท์กูจะรั่วสั่งพิซซ่าเหรอวะ
ขายข้าวไอ้เหี้ย ฮัลโหล
นี่ไงตาย
โอ้ my god เรายังมีชีวิตรอดฉันกังวลมากกูว่าดีใจที่กูยังรอดอยู่
หุบปากไปดิมึงเอากูไปหยอกอีกดิ
มันบ่นอะไรวะ
โอเคถึงเวลาที่เราต้องสร้างหลักปักฐานในโลกอันโหดร้ายนี้แล้วมีแมลงอันตรายมากมายอย่างแรกเลยนะไอ้พวกที่รับเงินกู หนึ่งพัน บาทไอ้พวกไข่ซ้ายทั้งหลายที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นมือซ้าย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
จงสร้างที่อยู่อย่างหรูหราให้กูส่วนกูจะหลบอยู่ในกระป๋องชั่วคราวยาฮูถึงเว้ลาปล่อยให้เงินมาทำงานแล้วครับทุกคนจากการจ้างหนังไข่
โอ อะไรอ่ะ
คุ้มจัดเลยอ่ะ
แค่พันเดียวแม่งทำกูอย่างโอ้โหบ้านพันหนึ่งก็ตามนั้นอ่ะ
แจ๊บช่วยกันตัด
เฮ้ยพวกมึงเป็นมือซ้ายกูไม่ไหวเองเป็นได้เท่านี้ก็ทำให้มันเต็มที่หน่อยครับโอ้ยครับทุกคนต่อจากนี้เราจะทำการปล่อยบอทนะครับบอทมนุษย์ทั้งสามส่วนตัวผม
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
หืมบอดมนุษย์
จะไปกินข้าวเที่ยวเล่นพักผ่อนนอน
เอ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะน่า
เจอกันครับ
เฮ้ยมาเล่นด้วยกันดิ
จ้าไอ้แจ๊บมาฟังมาฟังเบฟเราตรงนี้เป็นฐานมึงเห็นบ้านหมามันไหมบ้านหมามันมีหมาอยู่ในกระป๋องอ่ะ
ว่าไงพี่ เราจะฟังอันดับหนึ่ง
เราจะสร้างบ้านเราแถวนี้แหละแต่เราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไอ้แจ๊บตัดไม้เคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์พื้นที่จะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
ได้
หาของค้ามาครับเดี๋ยวกูไปล่าสัตว์มาโอเคเปล่า
โอเคได้ ได้โอเคพี่
เดี๋ยวมื้ออาหารกูทำเองมึงมึงเคยเห็นหมาที่มันแบบแกล้งเจ็บมาที่มันทำแบบเอาไอ้ขาเลยไอ้ขาห้อยอะ
แล้วกระป๋องอ่ะ
เหมือนเลยเหมือนไก่หินเลย
ไอ้ทำไมกูต้องมานั่งหาถ้ำคนเดียววะไอ้สัสปกติกูไม่เห็นต้องทำเลยโอ้
เออหนึ่งพันนี่แบบเอาคุ้มอ่ะใครหงิดอ่ะดูดิ
คุ้มอะไรอ่ะไอ้การเยี่ยงทาสโอ้แค่กูต้องมานั่งบุกถ้ำ
เอากูมาตกลำบากลำบากนะเว้ยไอ้หัวเขียวแม่งอยู่ไหนเว้ย
นี่ผมตีไอ้นี่มาเนี่ยไปตีบุ้งกี่มาเนี่ย
แม่งแค่มีมีหมาหนึ่งตัวแม่งก็ลำบากพอแล้วโอ้โหมึงยังหายหัวไปไหนอีก
เอ้า
โอ้เนี่ยแม่งไม่คุ้มเงินหนึ่งพันใครหงิดเลยเนี่ย
ไม่ได้อูไม่ได้อูคร
อืมั
บอย่างน้อยผมก็ไม่ทิ้งพี่น้องไปชิวอ่ะอืม
Two hours later.
ไหนเอ้ยบ้านสัตว์บาทเฮ้ย
อ่า
แค่
สวัสดีครับ
ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงพวกนายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับวัยรุ่น นี่ห้องนอนสามตัวบาทครับนี่อันนี้ห้องแรกห้องสเจลนี่ห้องแรกห้องสแจ๊บก็อันนี้อันนี้ห้องสเพซอันนี้ห้องสเพซ
เฮ้ยห้องนอน เฮ้ยกูจ้างหนึ่งพันบาทนะเว้ย
นี่ห้องสเพซห้องสเพซนี่
เอ
กูต้องนอนกระป๋อง
ส่วนไกอีกก็นอนกระป๋องไปครับเพราะไม่ได้สร้างอะไรสักอย่าง
ได้ได
จริงจริงจริง
ห้องครั้วพี่ก็ห้ามใช้นะข้างบนอ่ะมี
ได้
จริงจริง
มึงโอนคืนมาเลยพันหนึ่ง
โอเคอ่าให้ใช้ห้องครัว
เจอกูริบโบนัสหมื่นหนึ่ง
อ่าใช้ได้ทุกอย่างเลยใช้ได้ทุกอย่างเลยใช้ได้ทุกอย่างเลย
ว้าวจิ้มแจ่วครับของให้ไปเว้ยบุกรังมดสบายจัดเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ดูดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไล่พวกผมอย่างนี้เลยแต่เมื่อกี้พวกผมมีแค่สองคนอุ้ยมดมดหลังหลังเข้าหลังเข้า
กูว่ามึงต้องเคลียร์หลังก่อน หายแล้วกูสนับสนุนอยู่กูยิงกูยิงเอาลูกน้องก่อนเอาลูกน้องก่อน
เออ บักกี้สู้สู้
เอาลูกน้องก่อนเข้าบอสต่อเข้าบอสต่อมือเดียวแต่ซ่านะจ๊ะมาดิน้อง
ตีมัน
ขอฮิวแป๊บฮิวแป๊บ
มามาเข้าบอสเข้าบอสให้กูเปิดไหมกูขอเปิดเองหนึ่งสองสาม let's go
โอ้ยเหี้ยตามม่วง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 
กูยิงแล้วกูโอ้โหยิงไม่เข้าเลยเข้าอยู่เข้าอยู่ไหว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 บอลบอลไหวไหวขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยนี่อ่ะกูยิงกูยิง
เฮ้ยสวยสวยสวยม่วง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  มาดิสัตว์เก่งเหรอเมื่อกี้มึงเก่งเหรอ เมื่อกี้มึงเก่งไงเมื่อ
แทง
กูหลอย
กี้มึงเก่งไง
แทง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 
กูหลอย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 กูห
เมื่อกี้มึงเก่งไง
แทงแทง
ลอยกูหลอยกูยิงฟรีน้องกู
เฮีย
แทงอยู่แทงอยู่
ยิงฟรี กูยิงฟรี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 ครับผม
คนน้อยพวกกูน้อยกูเก่งน้อง เอาค้อนจามหัวเลยเอาค้อนจามหัวเลย
กูยิงฟรีครับผม ชิวๆกระจอก
อ่ากระจอกกระจอก
แค่นั้นแหละ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
มากระจอก
ยังไม่เท่าไหร่ดีกว่าเมื่อกี้แม่งโคตรเก่งเลย
ไม่อะไรนี่หว่าบายบายย้ายเกมเบื่อแล้ว
เฮ้ยกูเล่นตั้งนานเฮ้ย
อะไรพวกผมสร้างทำไม
ก็ต้องเข้าใจอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ย
Xbox Game Pass ราคาเพียงแค่ สามสิบห้า บาท สิบสี่ วันแรกครับทุกคนเล่นไม่คุ้มครับผมไปย้ายเกม
อะไรอ่ะพี่ไอ้สร้างตั้งนานใหญ่อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้จบแล้วเหรอ
เอ้า
เจอครับฝากกดไลค์ด้วยครับ
เออ
ใจว่ะ
สามสองหนึ่ง
<coughs> ชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องล่าไม่ต้องล่าไม่ต้องล่า
มึงมองคิ้วกู
ผมมั่นใจในสักยอด เสียงเด้อ
อะไร